นี่ครับมาเลยวิธีการเอากับกล้องตัวตึงลันตาครับ หรือว่าเว้นเบนซินครับ นี่ครับ สูงครับด้านล่าง มันกับเริ่มตัดเลย ค่าตัว สิบหกล้านครับ แต่วันนี้ไม่เอานะวันนี้เอาโลยี่ห้าตังค์กับกาขึ้น
สามร้อยครับสามร้อย
ได้ถ้าได้สิบโลก็มัน
ได้สามร้อยครับ
สองบาทห้าสิบ <laughs> ค่าตัว ใช่ครับ เว้นเบนซินครับจำชื่อไว้ดีเลย คือใส่หมวกลอลินกันครับ ใส่หมวกอะไรหน่อย
คนก็รอลินกับ
ส่งเสริมหมด
ฮ่าล้นกับ
ล้นหมดแล้วครับตัวเดียวต้องหักตังค์ครับโลห้าสิบ
เอาไม่ได้เลยครับ ได้แค่นั้นครับ
หน้าข้างหน้าเลยบัดหยิบ
โอ้ย
มาได้ข้างนี้ตั้งมือนี่หยิบหยิบตัวเอาได้ไหม
นี่ได้อันนี้ เออ
ระวังตัว
ไอ้อันนู้นไม่ได้
อันเอาปลอดภัยไว้ก่อนเหมือน safety first
ตัวซิปติกัด
safety guard เลย กดหน้าเครื่องน้อยก็ลาวตัวเดียวสปอนเซอร์ข้าเรา เออนุกแบบ โอ้โอ้ยากมาแบบเดี๋ยวผมชูไม้เลย นี่กับเยอะเลยกันครับตรงนั้น นี่มาใต้ทำคือแบบ exclusive เลยครับนี่ขึ้นบนต้นกัน นี่ครับ ตากล้องก็ขึ้นบนต้นครับ มีด้านในเพื่อนๆเลยได้ไม่ตัวถึงครับ ต้องใจชุดนี้เลยครับ
ครับถ้าเพื่อนๆมาคือสามร้อยครับ
<laughs> สามโลเลยครับเพื่อนๆบางวินบอกเลยนู้นบางวินเบนซินบอกครับ
อืมครับ
เดิมเดิมนี่เป็นตัวตึงครับก็นี่ตัวตึงกอลันตา คือลองกองช่องโลครับคือแก๊ปมันได้ครึ่งได้ครึ่งโลครับได้ครึ่งโลครับที่ล้นนั่นโลครึ่ง นอกนอกแรงไม่ต้องก็ได้ครับอันตรายครับ
ได้ได้อันตราย ลงยิงได้ครับ
ครับเอาทีเอาได้พ่อครับหน่อยๆถึงได้นู่น
อ่าน่ะ
นี่ครับพี่มือ
แต่ในนี้เนาะ
พี่มือก็เราต้องเน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับพี่มือ
แต่มือไปทวงกับปันนี้
ต้องกลับมาไหน
ออกได้ไหมวะไหน
ฮะ
ออกได้ไหม
ได้
เดี๋ยว มันเป็นหนังกันเนาะเฮ้ยไม่คือกันได้นู่นเลย
มันจะเหยียบกิ่งใต้เลยเนาะ
เออนั่น
ไปเลยถ้าออกไม่ได้ก็นู่น ก็ไม่ต้องเอา เอาตีเอาง่ายๆไม่เน้นความอันตราย ออกได้ไหมไป
เออนัดนี่โนทางยังมึงหมายกับมึง
นั่นก็ หอยคำปัง
เดี๋ยวจะคือกับมันกับมวย นัดนะ
อืม
ไม่ยี่สิบ
รู้ถ้าว่ายกได้
เสียวเลยฮะ
ถ้ายกได้ไม้ด้วยรถปัดได้ไม้ได้
นี่
กดตัวเดียวก็ได้นั่น
เออ
กดยกได้นู่นมาร่องก้นมาปาด
เอานี่
ปาดได้ไม้ก็อันตราย
อันตรายอย่างเงี้ย
เออ กางเกงโบงแหกมันเลยละครับ <laughs> บังเว้นเบนซินแล้ว
น่าได้ยากมึงเงียบมา ยากไม่ใช่
<laughs> ไม่ไม่เห็นกับไม่เห็นโบงไม่เบอร์
อืม กันได้ยากวันนี้ลงว่าไอ้ฟ้าลูกบ้านมันเลย
<laughs>
บ้าทิ้งแบบ ไม่ละ
กินห้าโลได้มาโลครับจะขึ้น นู่นครับ ทั้งนึงเลย เก็บที่ว่าลงเรือครับ พามาขึ้นเห็นเล่เลยครับนู่นทางนู้นเห็นทะเลเลยความไม่สูง สูงว่าระดับน้ำทะเลประมาณสองร้อยเมตร กินเหยื่อถึงก็ใช้เปลือกในถุง
แบบนี้เลยครับเทมเมคานี่น้ำปลอมกับเนื้อมดกับแต่เปลือกเช็ดไม่ดู เวลาเนี่ยเกลือพาไปขึ้นอยู่ เนี่ยว้าว
น่าได้ไม้ยันจะได้ไหมบัน
ฮะ
นู่นได้ไม้ตันตายนี่ไง
เดี๋ยวได้ยังเดี๋ยว
เอามาผาดกินงันเนาะ
อืม
เสี้ยวไม้ไม่ตัว
นอนนี่นะยาวไหมหรอ นี่ยัง
ยาว
หัวถึงไหม
ถึงจะต้องเอาเชือกมัดกันเหมือนมัดกิ่งมาด้วยเดย
มันไม่ได้ที่ทุกผัดเร็ว ถ้าปลูกเลยได้ปลูก ลาคุณผัด
มาไทยอะไรแบบเอ็กซ์คลูซีฟเลยครับ
มือเป็นหน่วย
การทำงานนะครับ สูงประมาณ
หยิบตั้งบ้านมาเลย
สี่เมตรครับนี่ความสูงจากพื้น
ถ้าผัดเนี่ยทำว่าเจ็บไหมกับ ความจริงเดี๋ยวให้ให้คน
<laughs> นี่ครับ
ขับตัดได้ที่โชว์ครับมันก็ตัดได้ที่ร่องโชว์ครับ แต่นี่มันลุกลุยครับ
นี่มันลูกรวงเลยครับ
นี่ไปขายท่านดูเลยครับ
น่าว่า น่าว่าเป็นยี่สิบโลน่าได้ครับที่เลือเลือจากตัดมันก่อนครับ
นักเดวินครับขอลูกยังไม่เดียว
ช่างทางวินกันครับได้น้ำหนักดี
นี่ไงเนาะ
กินหมดเต็มปากเลยครับ
เซ็บ ไม่ใช่หวานเบาเซ็บ อืมนู่นลาว ยังไงยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
นี่ตรงนี้อะไรบ้างตรงนี้ก็ย่อมเรานี่
ก็ไปพันไปโน่ดีว่าสัตว์เนาะ
อืม
น่ายิงเลยมาทีนี้ขึ้นนั่นหลังคา
ใช้ในนิ้ววันนั้นเราเรียกกินมือ เบ็ด
เจ็ดปากเลย
เออ
ไม่ไหวเอาครบลูกกันเลย
เนี่ยกิ่งนี้ป่ะ
คือมือคือเบสอะไร
เนี่ย โค้งมาตรงนั้นเลยป่ะ
เดี๋ยวเลยปรับตรงนั้นเลย
เออ
เห็นไหม นี่นี่
เออนะเก็บลูกรวงเท่านั้นนะ ผ่านเอาในในพ่อนอกๆไม่ต้อง
มันมัน
อันตรายอ่ะ อันนี้ผมเจ้าตัวมาให้เป็นไปง่ายไม่จะโดยจริงครับ
ไปเป็นวี
ให้มาเลยวิธีการขึ้นกับเกี่ยวกับตากอง
วีแล้ววีลาแบบเป็นลมกับ
ตากองห้ามุมก่อนครับ ตากองกระทือกองมือย่านต้นไม้มาหมดเลย
ตากองเป็นลมเลยครับ เป็นมัวมดมันทำอะไรกับมันหลับ
ตากองกลัวความสูงครับ
เอาพอดีเป็นไม่จริงครับ
ขีบปิดกลางกับเบ็ดไม่กิน
เที่ยวกับนี้กับนี้
นี่กับแกเต็มถุงอะ ดีตอนนี้หมดไม่นักครับ
มาแล้วยังยังน่ะเห็นเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้
นี่กับ กิ่งนี้เยอะเลยครับแต่ออกไม่ได้มันอันตรายครับ ขนาดผีวินเบนซินยังไม่กล้าไปเลยครับกินเลย อันตรายไหม นี่ครับตัดตัดไว้นะครับ ไม่รู้ที่เสี้ยวตัดนิ้วเองอยู่กัน
ครับตัดไม่พอครับหักไปกันกับ ไม่ทันครับเครื่องตัด ชาด้วย อะไรดังไหน ก็บังเหรอ
มอเตอร์ดัง นอกๆไม่ต้องก็ได้ ตายค้าเลยเอาได้ไหมตายค้าก็ยัง ได้กับกราม
พูดเลยนะ เนี่ย
กรามค้าเป็นหมัดหมด
เนื้อเนื้อ ได้เยอะ
ความแข็งเลยนะครับ
ได้ตรงนี้ อืม ได้ มีไม่รู้รู้
นอกไปนอกแรง
ได้
ใต้ข้าวได้ไหมแบบ
ได้
นี่กับนี่ผ่านๆอยู่ตรงนี้เลย โลยี่สิบบาทกับขายราคาบ้านๆ ได้ครับตายอยู่ ลิงก็ลิง
ลิงโยมครับ ลิงเยอะพีครับลิงกระนอง
<laughs> กิ่งงานออกไม่ได้นะวะเนาะ
อืมนี่
นี่
อันนี้
นี่
กี่เที่ยว นี่ได้
ได้กูไม่ได้กิ่งบนนู่นนะเลยเนาะ
ไหม
นี่
อ๋อโอ้ยยังไงนี่พานี่ลงก่อนวะ
เดี๋ยวกันไปได้ตอนนั้น
ไปมึงไปรับอะไรก่อนได้ไหม ตั้งกองกันก่อน มากันกินบุญนู่โจ้นั่นนะวะเนาะ
อืม โจ้น่ะว่ากิ่งงานวันเดียวก็ลงข้างใต้เลย
อืม
นี่กับคนนี้ที่ทำยศยศจมคลิปไปเลยเซ่บนเรือครับมักสุดใน ช่องผมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เวนเบนซินครับ ระวังกันครับ ผู้ทุงย่านนัดเลยเรา ผู้ทุง
นั่นแหละกูบอกว่างั้นลง
แต่ว่าผู้ทุงย่านเที่ยวที่ล้น
มานี่ก็ไม่ได้ออกมาหมาง
เอออีกเดียวต่อ
เออ อ๋อปลาที่เที่ยวกันเนาะ
ได้ช่องทั้งนี้ครับ อืม
ไอ้ไว้ตัง อืม
จะตัดนิ้วเองครับ ไม่ได้กันกับ บังเวนเบนซินเราพอกลางขึ้นไม่ได้เลยครับ
ถ้าข้างลุงเก็บครับ
ถ้ากลางลงเคสกับเซโกง
อืม
เป็นกลางขึ้นกลางเรียมอย่างนั้นครับ
ไม่ถึงกับทุกเรื่องเลยครับ
ทุกเรียมเลยก็เอาเอาตานั้นพอครับเอาตาที่เอาได้พออย่าเอาไปนอกแรงครับเดี๋ยวกิ่งหัก
ก็ถูกเลยครับจะไม่ได้ครับ ก็ไอ้มันจะรับเรียบ
<laughs> ประกันก็ไม่ได้ทำครับ
ไป ไปลงไปครับ
โอเคครับได้แล้ว